สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผ่าน Facebook Live MAHIDOL University Sustainability นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Miss U Salaya ประจำวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับติดตามรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพราะวันนี้เราได้ไปถ่ายทำนะครับกับบุคลากรที่แหมเรียกว่าเปี่ยมด้วยความสามารถเยอะแยะไปหมดนะครับลุงอ่ำของเรานะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเริ่มในช่วงแรกนะครับวันนี้ผมอยู่กับณติ๊กแล้วก็โปรดิวเซอร์เอฟเช่นเดิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงแรกนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับช่วงแรกนะครับ
ครับ
ช่วงเล่าข่าวรอบรั้วศาลายานะครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปช่วงต่อไป
ครับ
นะครับอ่ะโปรดิวเซอร์เอฟเอาเริ่มด้วยรายงานสภาพอากาศก่อนเลยครับ
หลังจากที่หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ
เป็นไงครับ
<laughs> วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ พร้อมมารายงานสภาพอากาศพร้อมกับรถตรวจสภาพอากาศที่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ก็มีเรื่องของการวัดอุณหภูมิตอนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ความชื้นแล้วก็สภาพอากาศของศาลายานะครับ ข่าวดีก็คือว่าตอนนี้คุณภาพอากาศดีมากนะครับ อ่า อยู่ในเกณฑ์ที่เราออกไปออกกำลังกายอะไรเล็กน้อยได้นะครับ อ่า มาดูสภาพอากาศของเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นหลังจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันสภาพอากาศแย่นิดนึงนะฮะ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยอากาศก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ คาดว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะอยู่ราวๆนี้แหละครับ ราวๆ
อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราผ่านช่วงฤดูร้อนมาแล้วนะครับจริงๆก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าฤดูฝนกับฤดูร้อนจะเป็นฤดูเดียวกัน
ใช่ครับใช่ อย่างเป็นทางการครับ จะไม่ค่อยต่างกันนะ <laughs>
นะจะเป็นฤดูเดียวกันเลยนะ
ฝนตก ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ร้อนจัดเลยนะฮะ
ส่วนมากจะร้อนนะครับ
มันก็จะร้อนเขาเรียกว่าเป็นภาวะโลกรวนนี่เขาบัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ
อ่า
climate change
อืม
ไม่มีการบัญญัติศัพท์ใหม่เนี่ยขอแทรกนิดนึงไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเป็นคำว่า
อืม
climate change นะครับภาษาไทยตอนนี้เนี่ยบัญญัติใช้คำว่าภาวะโลกรวนนะครับก็มีเขามีอะไรนะโฆษณาออกมาที่โปรเมกับโปรโม
อ่าฮะ
โปรโมทนะฮะภาวะโลกรวนอย่าจำสับสนนะฮะ climate change ภาวะโลกรวนถ้า global warming ภาวะโลกร้อน
อ่าโลกร้อนนะฮะ
นะครับก็เป็นบัญญัติศัพท์ใหม่นี้เล่าให้ฟังก่อนในเรื่องสภาพอากาศนะครับอ่ะถัดไปครับไปที่ณติ๊กครับอัปเดตสถานการณ์กันหน่อย
ครับเป็น ครับ ครับ สถานการณ์เมื่อวานนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ เป็น เป็นของจังหวัดนครปฐมเนี่ย มีพบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสอง รายนะครับ เป็นคนไทยเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ราย ต่างประเทศ หนึ่ง รายนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ที่รักษาตัวอยู่เนี่ย คือ สามร้อยหกสิบเก้า รายนะครับ รักษาหาย เจ็ด ร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิต สิบสาม รายอยู่ยังคงอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ
ก็นครปฐมก็ยังทรงๆนะครับแต่รู้สึกว่าเท่าที่ผมดูรายละเอียดจากการสืบสวนรู้สึกคลัสเตอร์ที่เจอตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ในแถบเราก็จะเป็นคลัสเตอร์ของตลาดอีกแล้ว
ทรงอยู่ ครับ ตลาดครับ
นะครับ ตลาดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
ครับ ระวังมากขึ้น
อ่านะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นวิถีชีวิตที่ของคนไทยจะต้องไปตลาดนะแต่ผมก็ยัง
ครับ ตลาด ครับ
เราก็ต้องรู้สึกว่าป้องกันแต่สุดท้ายป้องกันโซเชียลวัคซีนที่บอกก็คือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ
ครับ
หรือแม้กระทั่งไม่ไม่ไม่กับกลุ่มมีอะไรนะมี
กาด
physical distancing ระยะห่าง
ความห่าง ครับ แล้วก็
มันก็อาจจะไม่เพียงพอแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็การ์ดอย่าตกแค่นั้นเอง เขาคำฝันของนครปฐมเขาออกมาว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อ
อ่า
เพื่อนนครปฐม
เพื่อนครปฐม
อ่า
ครับก็อยู่กันมาปีหนึ่งแล้ว
นะฮะให้ อยู่ต้องอยู่กันอีกครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ
ก็ ว่าอยู่อยู่กันมาเป็นปีกว่าแล้ว
ครับ
ก็มีบางช่วงที่
ก็อยู่กันต่ออีกนิดนึงนะครับ
ที่เราผ่อนล็อกไปพอเราผ่อนล็อกอันนี้เราไปเจอปะทะแรงขึ้น
แต่เราก็ยังดีว่านครปฐมยังไม่เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
นะครับ
สี่จังหวัดนะฮะแต่ว่าก็ต้องระวัง
อ่า ก็ไม่แตกต่างกัน
เพราะมันเขตติดต่อเหมือนกัน
อ่าเกณฑ์ติดต่อแต่ว่ามันมันต่างกันแดงเข้มกับแดงธรรมดาก็แตกต่างกันที่ทานอาหารได้อะไรนะ
นะครับ
ในร้านได้
ดึกไม่ได้ได้ถึงสามทุ่ม
ดึกไม่ได้ อะไรอย่าง
ที่เหลือถ้าเผื่อแดงก็กินถึงห้าทุ่ม
<chuckles>
อ่า
อะไรประมาณนั้นมา
ใช่ครับ แต่แดงเข้มก็แค่แค่สามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ อ่าก็จะมีมาตรการอื่นๆอีกนั่นแหละนะครับที่มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยในการควบคุมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเป็นผมเชื่อว่าตอนนี้มันเอาไม่อยู่ก็อาจจะต้องไปรัฐบาลก็พูดมาแล้วนี่ไงที่จะจะบอกต่อก็คือว่าเราเราอาจจะต้องหาทางหนทางที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ขึ้นมาจากการฉีดวัคซีนโอ้ตรงนี้ประเด็นเยอะนะ
วัคซีน ครับ
เรื่องวัคซีนเนี่ยเอาเอาเอานาติ๊กก่อนเรื่องวัคซีนเนี่ย
คือ คือตอนนี้วัคซีนเนี่ย คือจังหวัดนครปฐมบอกว่าถ้าเราตอนนี้ให้ไปที่อสมให้เขาช่วยได้ลงทะเบียน บางคนลงไม่ได้อะไรอย่างนี้
สำหรับคนที่ทำไม่เป็นด้วยบางคนนะ
ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้ไปที่อสม
ผู้สูงอายุอ่า
เทศบาล อบต.อะไรต่างๆสถานที่ราชการอำเภอ
ที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีมือถือ
หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อ่า จริงๆก็คือให้ลงที่หมอพร้อม
ใช่ แต่ว่า
แต่ตอนนี้เนี่ยคนที่จะลงทะเบียนได้ก็คือต้องอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เจ็ดโรค
ครับ หกสิบขึ้นไปครับ
อืม
ครับ
เจ็ดโรคก็มีผมจำไม่ได้หมดนะเจ็ดโรคอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อ่ามีโรคอ้วนโรคทางเดินหายใจ
แต่ว่า เออ
อ่าเรื้อรังรุนแรงนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับอ่าแล้วก็โรคไตเรื้อรังอ่าโรคหลอดเลือดในสมองนะครับโรค
ครับ แต่ ครับผม
อ่า
มะเร็งทุกชนิดและโรคเบาหวานครับ
อ่าแต่ไม่มีความดันโลหิตสูงนะไม่ต้องไปนะความดัน
ใช่แต่ว่าถ้าอายุต่ำกว่า หกสิบ เนี่ย เดี๋ยวประมาณเดือนพฤศพฤศจิกา
ยัง
พฤษภาเนี้ยครับ ที่สิ้นเดือนนี้เขาจะให้เปิดให้ให้เริ่มลง
จะเริ่ม
อ่าถ้าที่ผมทราบเมื่อเช้าโทรคุยกับท่านผอ.ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกจริงๆเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยระบบเนี่ยก็จะเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนวันที่สมสิบเอ็ด
ทะเบียนได้ ครับ ครับ พฤษภานี้ครับ
พฤษภาคมนี้นะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็ลงทะเบียน แต่เท่าที่ผมฟังท่านผอ.เล่าให้ฟังนี่ก็คือ
ครับ
คิวเนี่ยมิถุนาคงคงจะลำบาก
ต้องเลื่อนออกไปเป็นกรกฎา
ก็อาจจะเป็นกรกฎาจนกระทั่งถึงกันยา
ครับ ครับ
นะครับ ก็สำหรับ หกสิบ ปีกับ เจ็ด โรคเสี่ยงนะครับ แล้วก็ ลงทะเบียน สามสิบเอ็ด พฤษภา
ครับ
นะครับ แต่ มาฉีดที่ไหนฉีดที่ศูนย์แพทย์ผมถามแกก็ฉีดที่ศูนย์แพทย์นะครับส่วนส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะของบุคลากร
ใช่ ศูนย์การแพทย์
มหาวิทยาลัยมหิดลที่ลงใน Google Form ไปแล้วนะเดี๋ยวก็ได้ข่าวว่ารอฟังแถลง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมโปรดิวเซอร์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แถลงครับ
วันวัน
วันที่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าว่ะ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า ครับ
ยี่สิบเก้านะครับรอรอรอฟังข่าวภายในอีกทีนะฮะสำหรับบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคงจะมี แทร็ก อะไรบางอย่างของทางบุคลากรกับนักศึกษาของสังกัดมหาวิทยาลัยมหิดลนะแต่ว่ารู้สึกจะมีการแถลงวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า นี้นะครับ
ครับ
ก็ทางก็รอฟังตรงนู้นดีกว่า
ครับ
ฟังทางผมผมก็ ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเยอะมากนักนะครับเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจอ่ะ
ครับ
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 เขาบอกวัคซีนที่ดีก็บอกวัคซีนต้อง <laughs> แหมกันถึงจะพูดไปก็เป็นประเด็นกันอีกบอกต้องวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ฉีดเร็ว อ่าก็บอกบางคนก็บอกเออ แล้วที่ดีเนี่ยมันมีให้เลือกอะไรเดี๋ยวมันมันจะไปหลายประเด็นนะไม่เอาดีกว่าเอาเป็นว่า
ครับ
ก็ไปลงทะเบียนหมอพร้อมใครที่ใช้ไม่เป็นก็ไปคุยกับอสมได้
ครับ อสม ไปสถานที่ราชการหรือไปโรงบา
โรงพยาบาลได้ไหมไปที่โรงพยาบาลได้ไหม
ไป ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ ในแต่ละ
อาเขาจะ
อ่า
ตำบลหรือ
เขาจะมีคนลงทะเบียนให้ช่วยลงทะเบียน
อ่าเขาจะมีคนลงทะเบียนให้ แต่ว่า อสม เขาก็เป็นผู้ที่ดูเรื่องพวกนี้ เขาก็จะเข้าถึงท่านอ่า
อ่าอันนี้อันนี้ก็เรื่องจริงผมก็ประสบการณ์อาจารย์ก็เจอมาแล้วคุณพ่อแปดสิบกว่า
ครับ ครับ
ก็ ลงลงไปไม่เป็น
ลง ไม่เป็น
แล้วประเด็นที่เจอก็
อืม
ครับ
คือคุณพ่อก็มีแต่ปีเกิด
อืม
ไม่มีวันเกิด
อา ครับ
ไม่มีเดือนเกิด
อ่า ทำให้ไม่สามารถลงได้
คนสมัยก่อนแล้วมาจากขอโทษมาจากมาจากเมืองจีนด้วยก็แบบไม่มีมีแต่พศเกิดคราวนี้ก็หมอพร้อมก็
ครับ
ลงทีไรก็เด้งทุกที
ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ลงดีก็เด้งทุกทีสุดท้ายก็ต้องไปที่โรงพยาบาลที่ที่ที่คุณพ่อเคยรักษา
ครับ
แล้วก็มีบัตรทองอยู่แล้วก็ให้เขาจัดการให้
เขาจัดการให้ครับ
นะครับเขาก็เขาก็ลงทะเบียนอะไรจัดการให้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะเสียเวลานิดนึง
ใช่ครับ
นะครับเสียเวลานิดนึงนะครับก็ยังไงก็ไปที่ใกล้ใกล้บ้านหรือว่าที่
ใกล้บ้านน่ะครับ อะฮะส่วนมาก
ที่
เอ่อ อ่า อสม. ใกล้บ้าน หรือในชุมชน ถาม หรือถามกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือเทศบาลต่าง
ครับ
ๆ ที่ใกล้ท่านไม่ต้องเดินทางไกล อะไรอย่างเงี้ย
อ่าสำหรับบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลกับนักศึกษาก็ทำลงทะเบียนผ่าน
ครับ
Google Form ไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวจะรอท่านก็รอได้เลยเพราะว่ารู้สึกจะว่าจะเป็นรายชื่อก็จะทางทางทางมหาวิทยาลัยก็ช่วยฟีดรายชื่อเข้าไปกระทรวงแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง ยี่สิบเก้า แล้วกันนะครับเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับก็เรื่องวัคซีนก็ไปตามนั้นนะครับ
ครับ ครับ อันนี้คือ
อ่าถัดไป
คือมหาลัยประกาศให้ทำงาน ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยังทำงานที่บ้านอยู่ถึง สามสิบเอ็ด พฤพฤษภานี้
อาขยายเวลานะ
นะครับ ขยายออกออกต่อไป
อืม
เพราะว่าเพื่อในการลดความเสี่ยงต่างๆภายในที่จะเข้ามาในมหาลัยนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือ ก็คือตัวเลขมันยังคงเขาเรียกว่ามีมีมี
มีขยับขึ้นขยับ
ยัง
<laughs>
ลง
ขึ้นอยู่ยังขึ้น
ขยับขึ้น
ครับ
อยู่นะฮะ
จริงๆมันก็ทรงนะ
ทรง
ถ้าอาจารย์ฟังอย่าเพิ่งตกใจเราอย่าเพิ่งตระหนกอันนี้ในความคิดเห็นผมความคิดเห็นอาจารย์นะคือคือมันคลัสเตอร์ที่ติดโดยทั่วไปเนี่ยก็ก็ยังทรงๆพันกว่า
ครับ
สองพัน แต่ที่ตัวเลขที่มันชูดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดคลัสเตอร์ใน
แต่เราไปเจอ คือในเรือนจำ
เรือนจำ
เรือนจำครับ
เรือนจำแต่ในเรือนจำเนี่ยในความคิดผมมันคิดว่าผมคิดว่ามันมันขอบเขตการจำกัดมันก็
น่าจะดี
ก็ยัง
ได้
อ่า อยู่ใน
ยังตียัง
สถานที่
ขอบ
ตีกรอบง่ายกว่า
อ่าตีกรอบง่าย
นะยังตีกรอบง่ายกว่าแต่ก็มันก็มันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าการตีกรอบง่ายแต่ว่าในเรือนจำเนี่ยเราต้องนึกถึงว่าพื้นที่เนี่ยมัน
การยากอยู่นะ
มัน
น้อย
แออัดนิดนึง
แคบ
อ่าสัดสัดส่วนพื้นที่ต่อตารางเมตรต่อคนที่ที่จำกัดเนี่ยมันจะทำให้การแพร่ระบาดมันไปได้เร็วขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์เนี่ยเพียงพอรัฐก็บอกเพียงพอนะแต่ว่าก็ต้องมีมาตรการนะครับ
ครับ ต้องมีมาตรการครับ
มีมาตรการแต่เชื่อว่าด้วยความสามารถของเขาเรียกอะไรนะบุคลากรทางด้านการแพทย์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านครูบาอาจารย์ทางด้านแพทย์ที่ช่วยเหลือเป็นเขาเรียกช่วยอย่างเต็มกำลังเนี่ยก็น่าจะช่วยควบคุมสถานการณ์ได้
การแพทย์ ครับ ครับ
ในเร็ววันเราภาวนาให้เกิดอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องชัดเจนว่าเราก็ต้องช่วยกันรับวัคซีนตอนนี้ก็ไปเยอะนะประชาสัมพันธ์เยอะมากเลยนะว่าเรามาฉีดวัคซีนกันเถอะ
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งไปกลัวว่าจะเกิดอะไรนะ
ผลกระทบ
ผลอะไรนะเขาเรียกนะข้างเคียงนัตติ๊กเองก็ก็ตอนแรกก็ไม่กล้าไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกก็ไม่ ฟัง ฟังแล้วก็ไม่กล้าเหมือนกัน แต่ก็ตอน ตอนหลังก็ต้องลงครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันเราเองนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วย
แล้วตอนนั้นทำไมถึงถึงถึงไม่กล้าลง
คือไม่ใช่ไม่ ไม่กล้าครับ เพราะว่าตอนนั้นผมลงหมอพร้อมแล้วเขาดีดออก
อ่า
อ่า
เขาดีดออก เขาว่าว่า คือเราอายุยังไม่ถึง
ยังไม่อยู่ในกลุ่มยังไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงยังไม่อยู่
อ๋อลงผิดประเภทนะดิ
เพราะว่าอายุ
ยังไม่ถึงหกสิบอ๋อ
โรคยังไม่ถึงแล้วก็เราไม่มีผลการตรวจโรคกับโรงพยาบาลครับ
ยังไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อ่า
อาจารย์ เขาก็ดีดออก
อืม
แต่ตอนนี้ก็ลงได้แล้ว
นะครับ ลงได้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้เมื่อไหร่คิวเนี่ย
ได้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมครับ
โอ้โหยังเร็วนะ
ถือว่าเร็วนะ
โปรดิวเซอร์เอฟลงยัง
เอ้ยผมพยายามลงแล้วฮะเต็มฮะอาจารย์
<laughs> เต็มอยู่ใช่ไหม
เต็มยาวเลยครับคือมันนับถอยหลังจนผมลุ้นระทึกแล้วผมอ้าวเต็ม
เนี่ยครับ
อ่า
กดช้าไปนิดเดียวเต็ม
อา ครับ
อ่าแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่ายังไงแล้วแล้วก็ทางทางมหาวิทยาลัยก็จะช่วยนะครับในเรื่องตรงนี้ก็เดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะครับข่าวถัดไปรอบรั้วเลยนะ
ครับ
อ่าข่าวถัดไปครับก็จะเป็น
ครับ ก็ วิศวะใช่ไหมคณะวิศวะกับ
อ่า คณะวิศวะวชแล้วก็สธนะครับ
อ่าสาธารณสุขกับวิจัยสถาบันสภาวิจัยแห่งชาตินะครับก็ร่วมกัน อ่าทำแพลตฟอร์มนะครับที่เรียกว่าอะไรนะโควัคซีนใช่ไหม
ระบบติดตามครับตรวจสอบย้อนกลับโซ่ความเย็น
อ่า
Cold Chain Cold Chain อาจารย์
อ่า เอ่อ cold chain ใช่ไหม cold chain ก็เป็นแพลตฟอร์มนะที่ทำการตรวจสอบการ
ครับ ใช่
อะไรขนส่ง
อา
วัคซีนโอ้นี่ก็เก่งนะท่านอาจารย์ดวงพันธ์อาจารย์ดวงพันธ์นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Health Logistics นะครับหรือเรียกว่าโลจิสติกทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญมากนะครับอาจารย์ก็มาทำแพลตฟอร์มตรงนี้เพื่อติดตามวัคซีนเพราะวัคซีนพวกนี้เนี่ย
อืม อืม
คือเราต้องมีการตรวจสอบมันมันถูก transfer จากตรงกลาง
อา
ใช่ไหมไปยังสถานที่ต่างๆพูดไปไกลบางทีไปถึงปักใต้ไปถึงเหนือ
อืม
จะทำยังไงที่จะรู้ว่าหนึ่งต้องรู้ว่าข้อมูลว่าวัคซีนไปถึงแล้ว number นี้ล็อตนี้ แล้วที่สำคัญอุณหภูมิ
อา
อุณหภูมิต้องได้อะ
อ่าที่เรียกว่า
เก็บได้มาตรฐาน
รักษา
cold
หรือเปล่า
ระดับ
เออ cold chain นี่เพราะว่า
ถูกไหมครับ?
มันมีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวไงเพราะวัคซีนพวกนี้ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ ค่อนข้างต่ำ
ต่ำครับต่ำ
ไม่ใช่อุณหภูมิปกติแบบ
ใช่ครับ
ประเทศเราใช่ไหมถ้าอยู่ทางยุโรปถ้าหน้าหนาวก็ยังโอเคใช่ไหมอาจารย์เขาเรียกว่าส่ง
อืม
ขนส่งไปง่ายเพราะว่าอุณหภูมิก็อยู่ติดลบบ้างอะไรบ้างแต่ของเรานี่มัน
ร้อน
โอ้โห
ร้อนครับ ร้อน
ร้อนมาก
นี่ฤดูฝนก็
ตับแลบเลย
อ่าฝนก็เนี่ยจะเป็นฤดูฟ้อนนะ
ร้อน <chuckles>
<laughs> ร้อนกับฝนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการศึกษาที่เอามาช่วยในการที่จะขนส่ง
ครับร้อน
วัคซีน
ครับ
ใช่ไหมครับจากส่วนกลางพวกเราก็ transfer มาจากต่างประเทศเราต้องมาเก็บตรวจสอบใช่ไหมอย.อะไรตรวจสอบเสร็จปุ๊บใช่ไหมแต่ละล็อตกระทรวงกรมวิทยาศาสตร์ตรวจสอบเสร็จตอนนี้มีการ transfer ออกไป
ครับ
จะทำยังไงให้วัคซีนในหนึ่งเรารู้ว่าล็อตนี้เพราะเวลาฉีดเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องมีการจดล็อตเลยนะ
อา
จดครับ
อ่าอย่างมุดฉีดเข็มนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ๆใช่ครับ
ครับ
นัตติ๊กไปฉีดปุ๊บก็จะจดว่านัตติ๊กฉีด lot number อะไรหมายเลขเท่าไหร่เพื่อให้ดูเอฟเฟกต์ดูผลกระทบถ้าเผื่อมันเกิดมันจะได้เพราะตอนนี้เราใช้ในภาวะฉุกเฉินคือข้อมูลยังไม่มีมากพอ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อืม
ข้อมูลที่เราจะรู้ว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือมันยังไม่มีมากพอเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนเสมือนกับการ clinical trial เหมือนกันก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ trial ก็คือการเก็บข้อมูลอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องรู้ lot number ใครฉีดฉีดเมื่อไหร่ฉีดแล้วเป็นยังไงอะไรไงหมอพร้อมก็เลยเป็นอะไรที่มันติดตาม อะไรนะหลังการฉีดนี่ผมก็ยังยังเป็นห่วงอยู่นะว่าพ่อผมนี่อายุเยอะเนี่ย
ตามพวกนี้ด้วย ครับ
หมอพงหมอพร้อม โทรส่งโทรศัพท์ก็ไม่รู้แล้วจะติดตามนี่ก็ต้อง
อา ใช่ ๆๆ
ติดตามมาทางลูกมั้ง
ๆ ๆ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะน่า
ใช่ครับ
ว่าจะ
จะติดตามมาทาง
จะติดตามยังไง
ทางลูกที่ลงให้ครับอาช่วยลงให้
เขาเรียกว่าญาติอ่าลงติดตามทางญาตินั่นแหละนะครับก็อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ มีประโยชน์มากๆนะจากมหาวิทยาลัยมหิดลคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ที่ที่
ครับ
ที่พัฒนาขึ้นมา ข่าวถัดไปโปรเจกต์ F อันนี้นะ
อาต่อมาก็จะเป็นงานวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ อ่า ก็จะ คราวนี้ก็จะเป็นจัดเป็นระบบ Webinar นะครับ ระบบออนไลน์นะครับ โดยมีนะครับ
อืม
อ่า ผู้เข้าร่วมนะครับ งานสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยก็จะมี อ่า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชลัดนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการอาหารนะครับ แล้วก็มี อ่า คุณหมอนะครับ คุณหมอผิงนะครับอ่าโอ้โฮคนดังเลยครับคนนี้
อ่าหมอผิงนี่ก็ดังนะ อ่า
เขาเรียกว่าเป็น beauty เขาเรียกว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นไอคอนทางด้านความสวยความงามเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
เมื่ออาจารย์ได้เคยได้ยินแต่ชื่อเนี่ยไม่รู้ว่าเป็น
อา แล้ว
คุณหมอเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
แพทย์หญิงธิดาการนะครับก็เป็นกูรูด้านสุขภาพและเวชศาสตร์ชะลอวัยนะฮะก็จะ
ครับ อ่า
เข้ามาให้ความรู้นะครับในรายการนะครับ แล้วก็มี สามพัน โมเดลด้วยครับอาจารย์ โดยคุณอุรุตนวราชนะครับ กรรมการผู้จัดการ
สามพรานโมเดลนี่ก็สวนสามพราน
ใช่ที่เขามีตลาดนัดสุขใจอยู่ตรงนั้นน่ะตลาดต้นแบบของสามพราน
เออตลาดนัดพวกออร์แกนิกใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ายังไม่พอนะครับ ยังมีนะครับ ยังมีกิจกรรมงานเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่การบริโภคอย่างยั่งยืน
อืมอืม
นะครับ โดยศาสตราจารย์ดรฉัตรเฉลิมอิสรางกูลณอยุธยานะครับคณบดีคณะ
ท่านคณบดีคณะเทคนิคการแพทย์นะฮะท่านก็ทำโครงการพวกผักปลอดสารพิษ
เทคนิคการแพทย์นะครับ ใช่ครับ แล้วก็คุณอุรุตด้วยนะครับ เข้าร่วมเสวนา แล้วก็มีอาจารย์ดรรพีบุญเปลื้องนะครับอ่าเป็นผู้ดำเนินรายการ
อ่าอันนี้ก็เป็นงานวันสิ่งแวดล้อมโลกซึ่งจริงๆก็จัดทุกปีอยู่แล้วนะเพื่อ
อ๋อครับ
ครับ
เป็นการกระตุ้นเตือนถึง ให้เป็นวันที่ <coughs> จัดขึ้นเพื่อให้กระตุ้นเตือนในเรื่องของการปกป้อง นะฮะสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมของโลกเรานะครับก็ปีนี้ก็จัดผ่าน ออนไลน์
ออนไลน์ผ่าน WebEx
นะครับผ่าน WebEx นะครับก็ลงทะเบียนตาม
อ่า
คิว อาร์ Code ได้นะครับแล้วก็เข้าไปรู้สึกมีแจกของรางวัลด้วยนี่
มีแจกของรางวัลด้วยนะฮะต้องติดตามต้องติดตาม
มี
ทุกท่านที่ลงทะเบียนฟังนะครับนอกจากจะได้รับ <coughs> ความรู้จากวิทยากรหลายๆท่านแล้วนะครับก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
ครับ
ติดไม้ติดมือ
ครับ
นะครับ
<laughs> เห็นมีเขามีเล่นเกมมาตั้งแต่ไหนเลยสัปดาห์ที่แล้วไอ้สองสัปดาห์ที่แล้วเราก็
อ่าใช่ใช่ใช่เริ่มเล่นไปแล้วฮะ
เราก็ประกาศให้
เริ่มทายพวก
ไอ้ที่ประกาศเมนูอะไรอ่ะสิบสี่เมนูสิบสี่มื้อได้หม้อทอดอ่ะ
สุขภาพอ่า ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแม่บงแม่บ้านเล่นกันใหญ่เลยอ่ะ <laughs>
อันนี้คือคือยังเล่นได้อยู่นะครับ คือติดตามเล่นเกมที่หน้าแฟนเพจของ
เออ
ซัตเทนเราได้นะครับ
ครับ
นะครับเป็นโครงการว่าก็เป็นการกระตุ้นเพราะปีนี้ก็มาในธีมของ plant based
อ่าอาหารเพื่อ
ครับ
plant based ก็คือ
สุขภาพนะครับ
ทานผักเยอะหน่อย
ทานผักเยอะ อืม
เออทานเนื้อน้อยหน่อย
ลดแป้ง ลดหวาน ลดอะไรนะฮะ
เออก็ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เขาเชื่อไม่ได้เชื่อก็คือมีข้อมูลนะว่าการบริโภคเนื้อสัตว์
อืม
นะครับเยอะก็จะเป็นการเพิ่ม ก๊าซเรือนกระจกแล้วมีผลต่อภาวะโลกร้อน
โลกร้อนนะฮะ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงถึงโลกรวน
ครับ
นะทั้งร้อนทั้งรวน
ล้วน
อ่ารับชมผ่าน Facebook Live ได้ด้วยนะฮะ
ลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่จัดวันที่ไหน
ครับผม
วันที่สอง
วันที่สอง มิถุนายนนะครับเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
สองมิถุนายนบ่ายโมงครึ่ง
ครับ
อ่าบ่ายโมงครึ่งนะครับทุกท่าน
ครับ อย่าลืมติดตามนะครับ
อ่า อ่ะ
อ้าวต่อมาคนนี้
ว่าวันนี้
อันนี้รูปใครเนี่ย
น่าคุ้นๆน่าคุ้นๆ
โอ้โห
ครับวันนี้
ยืนกับท่านอธิการบดีเลยเนี่ย
สดๆร้อนๆเลยนะ
ใช่ครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ ก็วันนี้มีการจัดกิจกรรมนะครับ
อืม
ร่วมในการปลูกต้นไม้วันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ
อืม
อ๋อเมื่อเช้านี่เอง
เราจัดที่ลานหน้าหอสมุด
เช้านี้ อ่า
ทางความรู้นะครับ แล้วก็มีอีกงานกิจกรรมหนึ่งก็คือวัน ต้นไม้ประจำชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่าก็คือสองงานรวมกัน
สองงานรวมกัน แต่แล้วเราก็มีไปปลูกที่ตรงลานเจรจาวัฒนธรรมนะครับอีกหนึ่งที่
อืม
คือคือคือจริงๆอ่ะมันเป็นคือเราปลูกต้นไม้อ่าเป็นเป็นเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกแต่วันสิ่งแวดล้อมโลกที่สอง
นะครับ ครับ ครับ
แต่เราเราเอามาปลูกก่อนเหตุผลก็เพราะว่าปีเดี๋ยวมันงานมันจะชนกันเยอะกันไป
ครับ
แล้วก็มันต้องมี
และ
physical เรียกมีระยะห่างกันด้วย
ระระยะห่าง แล้วก็
ก็เลยจัดมา
ก็จัดเป็นช่วง ๆ ให้มา
จัดแนวนี้เลย
ครับ
พื้นที่ตรงหน้าบริเวณหอสมุดและคลังความรู้นะครับก็ในอนาคตนะครับอีก
รู้ครับ
สี่ห้า ปีข้างหน้าก็จะกลายเป็นสวน
ครับ
ที่เราเรียกว่า Eco Park นะกองกายภาพมีการ
อืม
คิดแผนระยะยาวไว้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้จะทำเป็น Eco Park นะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นปอดอีกแห่งหนึ่งนะครับที่สำคัญให้กับศาลายาของเราของเรานะครับแต่ว่าแนวคิดก็คือเราเราไม่อยากเอาต้นไม้ล้อมมา
ใช่ครับ
คือจริงๆจะเนรมิตแป๊บเดียวทำเป็น Eco Park เลยภายในปีหนึ่งก็ทำได้
อืม
แต่เราคิดว่า เราจะใช้ต้นไม้ที่เกิดจากการปลูกในแต่ละปี
ต้นกล้าขึ้นมาครับขึ้นมาเลยครับ
ต้นกล้ามาเลยช่วยๆกันปลูกนะแล้วเราก็มีการดีไซน์ซะว่าเราจะเอาต้นอะไรมาลง
ครับ
อันนี้เราใช้อะไรต้นกระปะพฤกษ์
ใช่ครับ ต้นกัลปพฤกษ์
โอ้นี่ถ้าโตนี่ก็จะแบบอย่างกับซากุระ
ใหญ่โตเลยครับ
สวนซากุระ
เมืองไทยนะ
ใหญ่โตเลยนะ
ครับเมืองไทยครับ
อาพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็น่สวนซากุระเลยครับ
ซากุระเมืองไทยเลยนะ
ใช่ครับ
เรา เราจะอยู่ถึงไหมครับเนี่ย <chuckles>
ถึงสิบปี
ถึง <chuckles>
สิบปีก็จะเห็นซากุระเมืองไทยตรงนั้นเราก็จะกลายเป็น eco park นะครับก็
ครับ
แหม รุ่นรุ่นถัดไปอยากอยากให้ใครลูกๆหลานๆนะครับมาเข้ามหิดลก็จะได้แบบโหมีพื้นที่ช่วงหน้าร้อนอันยาวนานก็จะได้มานั่งจิบอะไรนะ
ชา
ของเราไม่มีสาเกนะเราใช้ชา
<laughs> ครับ
สถานศึกษา
ครับ
<chuckles>
ตรงนั้นก็จะมี
จิบ
อาจจะมีร้านนะครับ เป็นร้าน
อ่า
มีครับ
กาแฟหรือร้านชา
ชามัทฉะอ่าจิบจิบชามัทฉะ
มีมีมีครับ มีครับใกล้ๆใกล้
<chuckles>
ใต้ต้นกัลปพฤกษ์นะ
ๆอา
ครับ
อันนี้ที่
อาจจะเป็นกิมมิคใหม่
ครับ
นะรอนะเดี๋ยวเสียเวลาหน่อยแต่ว่าแหมมัน มันก็มันก็เป็นอะไรที่ ถูกวางเอาไว้
ครับ
นะครับอ่ะถัดไปครับ อ่านี้เป็นงานนะครับเสวนาออนไลน์เป็นครั้งแรกนะครับของ
อาต่อมา
สององค์กรชั้นนำระดับประเทศนะครับก็คือ จี ซี นะครับ Global Chemical
อืม
กับมหิดลนะครับจับมือนะครับจัดงาน webinar เป็นครั้งแรกนะครับในธีมที่ชื่อว่า Circular Economy and Sustainability for Higher Education แปลเป็นไทยหน่อยแล้วกันนะ
อืม
เศรษฐกิจหมุนเวียนและการพัฒนาอย่างยั่งยืนในสถาบันอุดมศึกษานะครับ
อืม
นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ จะมีกิจกรรมของภาคเอกชนระดับ Big Big Company นะมาร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะจัดงาน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับภายในงานก็จะมีวิทยากรนะครับก็คือท่านอธิการบดีนะครับแล้วก็มีท่าน ที่เรียกเป็น
ดอกเตอร์ชยาจันท
อ่าเป็น
ชยา
วสุนะฮะ
<coughs> อ่าจากจาก Global Chemical นะผู้บริหารจาก Global Chemical นะครับแล้วก็มี อ่า
คุณมาริ นิชิมุระ
คุณมารินะครับคุณมาริอ่าเราเรียกน้องคุณมารินะฮะ
จากยู เอ็น คุณมาริ
จาก ยู เอ็น อี พี นะ United Nations Environmental Program นะครับก็จะมาพูดเรื่อง Behavioral Change on Campus
อืม
ครับ
นะครับแล้วจะมีช่วงเสวนาด้วยนะช่วงเสวนาก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปพูดเรื่องของการขับเคลื่อน เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับภายในกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็จะมีเวที อีกช่วงหนึ่งซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่คิดค้นสตาร์ทอัพ
อืม
ประสบความสำเร็จนะมีนะฮะ
มี
ไปชนะเลิศจากเกาหลีใต้มาด้วยนะได้รางวัลจากเกาหลีใต้มาเมื่อ
อา
สองสาม ปีที่แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยจบแล้วแล้วก็ไปทำสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม
อา
คือตอนนั้นเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยไปคิดค้น เขาเรียกอะไรนะเอาขวดมา แลกแล้วเป็นโปรแกรมแอปแล้วมีมีตู้ที่แบบโอ้โหเดี๋ยวฟังเขาดีกว่า
ขยะแลกเปลี่ยนเป็นเงิน อา
นักศึกษาที่จบไปแล้วท่านนี้จะมาเล่าให้ฟัง นะครับงานนี้ก็เช่นเคยนะครับลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ในงานก็รุ้นเรียกลุ้นรางวัลอีกแล้ว
ลุ้นรางวัลครับ
<laughs> สุดคูลจาก Global Chemical นะ Global Chemical คงจะเอาของ ที่เกี่ยวกับ Upcycling มา
ใช่ครับ
นะฮะมาแจกในในใน webinar นี้ด้วยแล้วก็สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยนอกจาก webinar ที่ Global Chemical ร่วมกับทางเราแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมที่เดี๋ยวจะเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเริ่มโปรโมทแล้วนะก็คือ V-Turn
ครับ
V-Turn คืออะไร V-Turn ก็คือ จะมีการขอรับบริจาคขวดเพชรขวดน้ำ
ขวด ครับ
อืม
ใช่ครับ
ขวดน้ำขวดเดี๋ยวนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาขวดนี้ไปแปลงเป็นเส้นใยแล้วผลิตเป็นเสื้อ
เป็นเป็นผ้าก่อนครับ
อา
แล้วก็ผลิตเสื้อ
อ่าเป็นผ้าแล้วผลิตมาตัดเป็นเสื้อ
ไปซื้อเสื้อครับ
เสื้อขายแต่ขาย
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรกำไรที่ได้ทั้งหมด นะครับบวกกับ
มอบให้กับโรง
ขวดน้ำที่บริจาคหนึ่งขวด Global Chemical จะสมทบทุนให้ขวดละสิบบาท
บาท
อ่าจำกัด แปดพัน ขวด เงินที่ได้ทั้งหมดจากโครงการนี้จะมอบให้กับศูนย์แพทย์กาญจนาภิเษก
ครับ
นะครับเพื่อใช้ในการ
อุปกรณ์การแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์ในการต่อสู้กับ
ครับต่อสู้กับโควิด
โควิด สิบเก้า
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโครงการนี้คงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ทุกท่านก็เตรียมที่จะ เขาเรียกว่านะร่วมบริจาค
ขวดได้ครับ
นะครับ ก็ท่านบริจาคขวดไม่ต้องบริจาคเงินบริจาคขวดน้ำมาทานหมดก็บริจาคมา
ครับ
จี ซี ก็จะ Global Chemical ก็จะก็จะให้ขวดละสิบบาทด้วย นะครับก็จะเงินทั้งหมดก็จะมอบให้ศูนย์แพทย์ทั้งหมด
ช่วงนี้ก็รวบรวมกันไว้ก่อนนะครับ
นะครับ อ่าเตรียมกันไว้ก่อน
ครับ
นะครับ อ่ะถัดไปครับ
ข่าวสุดท้ายครับผม
อ่าสุดท้ายครับ
สุดท้ายก็มหาลัยมหิดลนะครับ ขอเชิญนักศึกษาผู้รับบริการและผู้มาติดต่อราชการนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองห้าหกสี่ นะครับ ตาม คิว อาร์ Code นี่เลยนะครับ ลองสแกนเข้าไปดูแล้วก็เลือกประเมินนะครับ ว่า
ครับ
เราให้บริการท่านเป็นอย่างไร
ครับ เพราะเอ่อ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราสามารถสแกน ข เข้าไปเนี่ย ข้อมูลจะไม่ ไม่ถูกส่งมาที่ตัวมหาลัย จะส่งไปที่
อ่า
ปวชเลย
จะส่งตรงไปที่ปวชเลย
อืม
ปวช เลยครับคือข้อมูลจะปกปิดเป็นความลับ ท่านจะตอบ
อืม
แต่ขอให้ท่านอ่านรายละเอียดให้ดี เพราะบางข้อเขาสลับมาเพื่อหลอกเรา
อืม
บางทีเราติ๊กไปเนี่ย มันอาจจะ ที่จริงมันไม่ใช่แต่ว่าคุณติ๊กถูกอา
ลงได้แต่อย่าลงมั่วอ่า
อย่ามั่ว
อื
ต้องขออ่านทุก
ม
ต้องอ่านต้องอ่านให้ดี
ข้ออะครับ
แล้วก็ขอให้ประเมินด้วยจิต
อันนี้
ความเป็นจริงนะ
มันเป็นกุศล
เป็นกุศลครับให้กับหน่วยงาน
<laughs> ไม่ใช่ไปแกล้งกันนะ
มัน
อา ครับ
แบบพูดอย่างงี้เดี๋ยวไปชี้ดิกเทตไปเดี๋ยวจิตอันเป็นกุศล
ครับ
และความเป็นธรรมในตัวเอง
อาครับ
ครับ
เออนะเพราะบางทีแหมพอนี้มันเดี๋ยวถล่มเลยมันก็ไม่แหมเราก็อยากให้ทุกท่านนะครับประเมินด้วย
ครับ
อะไร เป็นอย่างไรเป็นจริงก็ตามน้ำนั้น
ตามนั้นเลยครับอาจารย์
ครับ
นะครับตามนั้นนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ
พันด้วยครับ
หมดยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะฮะอันนี้
จะไปไหนครับวันนี้
อ่าวันนี้ก็ทาง คุยข่าวก็ หมดเดี๋ยว